เชื่อเลยแหละ
ไปท่าย
ซื้อสบู่เออ
มาไม่บ่ได้นะ ว้าเตอ
ห่างมันก็ได้มัดนะห่างมันได้มัดเลยทีแรกที่เลยโอ้โห
สบายดีวันนี้ยามเช้าเอายามแรกๆทุกคน วันนี้ก็บ่ได้ไปตรงนี้ได้ ที่บ้านทุกคนเลยเพราะว่าสิกาเกม เพื่อบุญแล้วมื้อเช้านี่เอามัดไฟทุกคน สามไฟเอ็นไฟเองตอนนี้ก็กำลังสิเลี้ยวไปหาเฟิ่งมาทาโค้งโง่มื้อคนเพราะว่ามื้อเป็นมื้อบุญนะ ไปเขาบ่มอดเลยสินแล้วก็มี แต่ว่าเพิ่นไปนี่ เป็นเรื่อง นี่
สบายดีสบายดีทุกคน
กำลัง
ไปเอาเฟิ่ง
แต่เฟิ่งวะ
แม่เฟิ่งมา โค้งโง่พื้น
กาเกมเนาะเออ
ในงานบุญ
โอ้โอ้ โอ้สบายดีสบายดี
โอ้มาเป็นเรื่องการแทนนะ บรรยากาศในยามแรกๆทุกคนเด้อสามคนสี่คน มีสินสินอยู่เพิ่นไป
โอ้เจอบ่ได้
ผู้เมินเว่งมาเลย
แล้วแล้วน้องของขี่สไลเดอร์อยู่เป็นน้องเป็นเป็นเป็นอยู่
ยามแรงแรงมานี่
มืดมาก
อืม จังแฮง
นี่ดูไปด่านโอ้ย นี่ดูไปด่าน
อืม
ไปเออแล้ว
สินอยู่เฮิรนบ่นี่เคยอยู่เฮิรนสินเลย มีสินแล้วบัด หาผักตูละมอมอยู่แท้ รถมันยังอยู่ ขอโทษว่าสินแล้วอยู่เฮิรนบ่สิน ชอบแบบเฟิงนี่ คือจะอยู่อยู่เนาะมันเห็นรถอยู่สิน สิน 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 ทักษิณ บ่เห็นเห็นแต่รถบ่เห็นทุกคนเลย ไปสามสี่คนนี่แหละ เออ
แม่เป็นโซนสาวสไส้
ยานแล้วยานไปโชดสาวไส้มากินชีสแล้วสินเนาะ
แม่แล้ว
แม่แล้วถูกใส่แล้ว
ไอ้มอนจะสาว
อืม มันโมเนน
ไปอยู่เป้าตั้ง
เออ มันแดดน้ำห้อยปอดจนแห้งเนาะ โอ้ตะ
ก็จับป่า จับป่าแม่แต่เก้าตายเลย
เออ มันไม่มีป่าแล้ว ป่าหมด
ท้าไม่ยาวเก้าตายป่าห้วย
ป่ากำลังบานคักนะ
เดี๋ยว
เออ เอาเสื้อสบาย
การประกัน
เออ
กันหมดแล้ว
เออ
แม่ลงได้เพราะเนี่ย
ลงได้อยู่แล้ว พอท้องหน้ามีแต่โง่แต่ควายสิแช่ งานอาหารโง่แล้วมันนี่ มีแต่โง่ทั้งโง่กินเฟิง เออ
แล้วเบาไทยบ่มอนนี่ญาติมาหัน
หอดละ
ผมยาวเฮ้ย
ลงเงา
มันรับได้แล้ว
หวานด้วย มันรู้แล้วเนาะ
ปุ๊บเล็กเลยเป๊ะได้
แม้ว่าเอาทั้งทั้งนี่โดนโง่ขยองนี่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ ซุมซุมเอาแบบมันเกยเกยเทิงนี้นะ
อืม
ไปหูฟ้านั่นเงามาถึงชื่อกัน
เอาโง่มาเอาเฟิงมือโคโง่มืออื่นคนเลยยอดบุญละ โอ้ยช่วงนี้ไม่ได้ขึ้นดงคนป้าดอก มีแต่อยู่บนบ้านสิก่อน
ไปกินสัตว์ป่าแล้วกินสัตว์บ้านก่อน
เออ อยู่ชั้นบ้านแล้ว
ข้าก็เล่นพิเศษ เลือดก็เล่น
เออลงแล้วเด่น
ข้าได้
เขาได้ได้อยู่ได้มึงว่าเนี่ยก็ได้
โอ้ได้ป่ะ
อืม
เอาสิแล้ว
เอาให้ท่าน
เยอะปะ
เยอะเตอะ บ่ม่อนคนบ้านนะ มืดกินงูกินควาย บ่สิเขาบ่ติดแล้วโน่ได้ผู้สาวมานำบ่เพราะ
หมุนหมุนคักแต่เฟิงนี่เนาะ
ฮือเป๊ะได้มั้งเลย
ฮัลโหล
ด้านมืออันนั้นพ่อไหนมือ
พ่อวะ
ดอกไม้ไทย สองโต
โอเค
เนาะเขาก็จับไปช่วยจู้เนาะเอ้ ห่างคุดอีโง่
โง่กับฟันแล้วนะนะ โง่แสง
ยำแรงๆ ควายต่อมทงงูต่อมทงทุกคนเลย ทงหน้ากกคำเป้โอ้ แค่ได้หนมันแจ๊บแต่เก้าหนมันก็ยุ่ง
เอาไปเมาเลย
คือว่าสิยอมที่เจ้าขายไม่ขาย
นั่นแหละ
เอาง่ายเลยมันเยอะเข้าที่จอย
เก้าก็เป็นอากินเนี่ยเป็นข้าวจี้แล้วก็โคกเท่านั้น ฟ้าที่ล้างเฮือนผมได้นะ
พอแล้วบัดนี้เอาเฟิงก็ดิ
ไว้ในหน้าเฮือนก็ได้ เออ จอไปเด้อพอแล้วสอบตูเลย คนยำนี่จะอึด การอาจูนยูยูถูถูผมเนาะ ให้ของ
ตั้งเก้า
ตาเขาเนาะ เอาเป้ยังซื้อบ่ให้
ซื้อแห่งโค้งเลย
ซื้อมันทางสบายจะได้ฉาบตลอด ทางเก้าซื้อโคตร ทางเก้ามันล็อกแรกโคตร
ก่อนทุกคนเลย เอาเฟิงกับพ่อละ มื้ออื่นพอละสิ ล้มโง่ทุกคนเลย
น้ำโบก โอนไปน้ำ น้ำไฟน้ำไปน้ำ
โอ้เขาแต่งเขาตั้งสไลเดอร์แล้วนะเนาะ
อ่ะ
ว้าแต่ไหม ก็ยังฮอดบุญแล้วเขามาตั้งสไลเดอร์แล้วทุกคนเลย
มันล่มคนไทยเอิ้นมันล่มเนาะ
เขามากาเกมบุญนะทุกคน นี่ โอ้เขาแห้งจักงานนะเนาะ ขนาดหมดท่านฮอดนะนี่ทุกคนเลยยังอีสองมือพวกยังฮอดนะ
สไลเดอร์สไลเดอร์
เผิงกับเจ้ามาตั้งก้อนแล้วนี่
กันเด้อ
ผู้สาวน้อยมาแย่งเลย
ฮ่าฮ่า
โอ้ โอ้ เปิดหันไม่แล้วเนาะ เลิกแล้ว โอ้
ฟอนเลยลงไปฟอน
อืม ที่จะฮอดเฮิร์นเลย ผู้สาวผมเมาให้เล็บนี่เนาะ ถึงแล้วนี่แต่ผู้สาวทั้งหมดนี่มาแต่บ้านเลิศนี่นะ
มานั่นอยู่
ป๋อตะมาตะนานย้อนพุ ผู้สาวมาแต่งเล็บ
งามบ่
มาบนมือเลยวันนี้
มันมือท่านได้กินข้าวง่ายเลย
เนาะ สตุยสตุยออน ออนอแล้วน่ะนี่ตุยเฮาเนาะ
ข้าวจอยๆอยู่
ผู้นั้นได้แล้วล่ะ
เดี๋ยว
แล้วแหละอืม
ไปสิ
นี่ทุกคน โอทอนไปถือเบ็ดแล้ว ก็ต่างมิ่งอยู่ <laughs>
แล้ว อ๋อ
โอ้
ไปแล้ว
น้ำน้ำเกิดทุกคนเลย เมื่อเล่าเช้านะ
เออแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเอาเช้านอนอยู่พี่
เลยมีเย็นเลยปะ
เย็นอยู่มันเจ็บโหมันมีช่างหูนั่นแหละ
นี่เฮาเขา
ตีโถ
นั้นติโทเฮาปะซะ บ่ทอนเป็นไข้ทุกคนเลยยี่ห้อบนมาเป็นไข้ก้อนละ โอ้ย
ต่อตะดึงไทยแล้ว
เออ เป็นอะไรอีบัดนี้นี่
ไข้แล้วบัด
ไข้น้ำ
เจ็บคอพอ
เป็นวัดทุกคนเลย ไฟทุกคนเลยตัวนี้เป็นไฟบ่มอนได้นี่ โอ้ สักหน่อยและมืออื่นมือฮื้อได้และฉีหาบ่มอนเป็นลงขี้ตมนี่
ของแท้ของแท้
แม่นบ่
โอ้ยผมมีลงผมมีลง
ยันลงตมแล้วบ่มอนนี่เต็มเด้อเต็มเด้อ
เบิ่งเบิ่งหน้าตาสาง เบิ่งหน้าตาสางก็ขึ้นก้อนเลยทุกคนเลยนี่ เฮ็ดเองกับมือทุกคนเลยเบิ่งดีกว่าประดับประดานี่นะ
โอ้ ขี้งอขี้งอได้ลงตมเด้
นี่ห่างเด้ยาวไปตั้งห้าหกเมตร อันนี้คือห่างบั้งไฟประเภทนี้ทุกคนเลยท่านโบเอ็ดห่างยาวไว้นี่นะเขาเจ้าโบนับถือเป็นบั้งไฟประเภทนี้นะบั้งไฟของบ้านทุกคนเลย
มั่นใจว่ามันมีมีชูกระห้างบ่
โอ้ บ่สู้แน่นอนขึ้น
<laughs> โอ้ยขี้งอเด้
รับรองรับรอง เดี๋ยววันที่สิบทุกคนเลยอัปเดตให้เบิ้งอีกเทื่อนึง
เราลุ้นวันที่ชิปเด้อทุกคนเด้อ
คักแน่นอน
สิสิเอามามอนลงตมแล้ว <laughs> นี่ตัวนี้เป็นหงบ่ไล่เพิ่น หลายบ้านนะหลายบังนะทุกคนนะ นี่ นี่หงบ่ไล่ หลายบังเลยเพราะว่าประมาณอยู่แม้ว่า
โอ้เพิ่งเอาไม้เกษตรมาที่นั่นบ่ไฟ
สี่ห้าสิบ สี่ห้าสิบเพราะว่าฮะ
เฮ็ดก็มัน
เออ
ได้บาทนี่
บักไล่แล้วเอามานั่นนะ ได้แล้วบ่มือเฮ็ดนะนี่มีมือซ้ำ
ไปเอาดูวัด
เฮ็ดกอมัน
ตาแย่ง
เราไปเอาไหม เฮ็ดกอบังไฟทุกคนเลย ตัวนี้เป็นสีมือคอยเองเลยนะ ทุกคนนี่ ลุ้นน้ำการนี้ทุกคนเด้อมื้ออื่นมื้อฮื้อวันที่สิบ พอกันอยู่ห้างไฟนี่ ตัวนี้เป็นสีมือคอยเองเลยเฮ็ด ต่อเองเลยทำเองเลยเอ็ดมัดแล้วมื้อเช้านี้ทุกคนเลยมื้อนี้บ่ได้ ไปซิเลอร์เลยกะเกมเชื่อบุญทุกคนเลย โอ้ยังแน่นคือเก้าอยู่ได้หมดเลย นี่ บั้งไฟประเภทนี้ คันบ่มีบั้งไฟนี่บ่บ่มันบ่แม่นบุญบั้งไฟทุกคนเลย บั้งไฟนี่ก็แบบว่าเอ็ดเอ็ดไผเอ็ดลาวแล้วนะบ่เลิกคิดเห็นแล้วเลิกเอ็ดไปเลย วันนี้เฮาสิเอ็ดก้อนมาเซอร์นี่สำหรับสิจูดนี่ ลุ้นนำกันเด้อทุกคนเด้อมื้อวันที่สิบ เจอกันอยู่ห้างไฟ ไฟกระลายบังได้ทุกคนเลย ตัวนี้เป็นของก้อยเองนี่ จังมันสีหื้นบุหื้นแล้วทุกคนเลย นี่ไหนนะ
อันเอ็ดขนุนมัน
เฮ้ยขนมมันจูนวะ
เออขนุนจูนต้องใช้หลอดแมกกาเซนนะ
มือได้ได้ล่ะ
ยังเอ็ดเอ็ดอันนี้ไว้ มัน หูมันบ่ง่ายๆไปเลย หูปิ้งก็ได้
มันมันอะนะมัน ไม่กระเชนกกมัน
อ่ะเดี๋ยวเอาไว้มือเขาลายๆเนี่ย ประมาณผีคนเลย
เม็ดเดียวเต็มแล้วนะ
หดเต็มได้ เต็มมันอันกอได้
เลย
เราต้องเอาเฮาประมาณนี้
ตัวนี้นะ
ประมาณนี้
สามบังเนี่ยนะอยู่ในนี้ทุกคนเลยนี่
เออ
นี่โฮมาไล่โฮมอนนี่โฮมอนจะสู้กับห้างแน่นอนทุกคนเลย
โอ้ยขั้นขั้นสู้นะ
วันที่สิบลุ้นน้ำกันรถเอาลงขี้ตมแน่นอน
เอาเพราะมันแน่นดิเอากาวกิ๊กคักแหม่นะมิตี
โอ้อันนี้ก็เป็นมาตรเซโนพอได้นี่
โอ้
โอ้ มาบุญบ่ฮะ
คันมาสู้ค่ะ
เบิ่งบั้งไฟแล้วมา
คันสู้ขาห้างนี่นะเฮ้ยได้ลงขี้ตมรถมือนี่
โอ้เป็นมาบุญ
บ่ได้ลิ้นหลายปีแล้วเด้
สักปีแล้วแต่หลังโควิดบ้านเฮานะ แปดปีไปแปดปีเก้าปีแล้ว
อะไรให้ตัวเอาของเขาวะกีนะ
หลายปีแล้วได้
ตัวนั้นก็โหเย็นนี่โอ้ตัวมันก็ยู่โยนปิดกว้างอยู่นั่นนะ
ประมาณ
เอาหน้ามันบริมาตรเสื้อห่างหมดเลยพวกนี้ก่อนนะ
โอ้
ห่างโคตร
ตายแล้วนั้น
นี่มันยาน
มัดไม่อีหะนะปล่อยเสื้อพระเจ้าเพ่นเด้
ปินเชื่อแล้วแหละแล้วก็ซื้อสบู่เออ
เป็นท่าไอ้สิเด้ โง่ขี้เชื่อเฮิร์นวะนี่
ก็แป้งบางใหญ่อันยาชับกล่องควายนี่
นี่แหละมือมือ
น้ำน่ะจนหมดไม่ได้ยั่งเลย
ตัวนี้เป็นไม้กระแซนทุกคนนะไม้กระแซนนี้ชีเอาเฮาก้อนี่สำหรับจูดนะ
ไร
ซื้อนั้นแม่มาตีกลองซื้อแบบ
เหล้าไม่มีลมได้คัน
เออเรามันเราไม่
ซื้อแบบไฟโคมรถ
ได้
ล่าไปซื้อเวสซื้อนั้นมันจัง โทรศัพท์เป็นรูดมือ
อันนั้น ก็ได้ไปจูดชาวไปตะโหรุ่นแล้วไปนะ
รุ่นฮับเสื้อโหรถสบาย
โอ้ยเขามีมัดอีกไปนี่
ซื้อเสด็จส่งมาว่า
เออ
เดี๋ยวฝานะ
บางสัตว์ปุ่นเอาโลดให้มันห่าง
ซบกึบเขาคือโมกนี่ สบายถือกองเลย
มือที่มัดได้
แป้งก็ไม่ได้ของเจ้าขาวติด
ใช่กับเอาน้ำเหรอวะ
เออพอทีนี้เขาก็มัดอยู่แล้วทีนี้นะ เอาเขาจะไปเอ็ดสองกล้องก่อนเขา
ก็ห่างค่อยยาว
เอามาเล่นนะมาเล่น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 ชนิดมาเล่นชนิด
นักโหวะ
มาไว้
เออนะโผพอดีได้
บ่ห่างถึง
นักโหแล้ว มันขึ้นบ่สูงนี่นักโห
อันนักห่างน้อยนึง
นักห่างน้อยหนึ่ง มันจะตกไว้ได้กันนักโห ก็มันขึ้น
มื่นไปนั่นไปซื้อสเปรย์ไปซีดเลย
ถ้า
ซีดไหม้รถ
ถ้ามันขึ้นแล้วมันตกไว้ตกช้ากระย่ามันจะได้เพิ่ม
สีเขียวกับสีแดง
ลงทุนหมดเทะเล เฮ็ดบังไฟบ้างหนึ่ง
อย่างเงี้ย ได้มดก็สีนะชาวสีซื้อนั่นซื้อนี่รถแล้วแสนปลายสองแสนคนแล้ว
ปีเทะเล เก้าพัน
มันทักได้ แต่นี้มันว่ากัน โอเคจะไม่ได้เจ้าซื้อเองแค่
เอา
เอาเสียมือเขานี่นะทุกคนเลยเอามือเขา
เนี่ยโหมันค่อยบอกเอาข่าวมาจิกเนี่ยผมให้นะของเจ้านะ งุ้งฉลานอยู่อันน่าจิกถูกค่อยนะเอากาวขนกับขี้เลยนะแน่นข้อกว่า
เออเก้าคนที่เลย
วันนะสมัยแต่พอแต่แม่ทุกคนเลยเพราะว่ายี่ห้อย่ามบุญขึ้นไปเอาคีบิ้งอยู่ด้วยตลาดเดี๋ยวนี้นะมันโลกทันสมัยมากแล้วก็เลยไปซื้อซื้อมาแล้วก็
ไม่ต่อย
หมดบ้านลงไปต่ำอยู่วัด
กี่บิงกี่เจีย
แต่ตอนต่ำอยู่วัดแต่ค่อยไม่ได้ลงไปอัดนะทุกคนบ้างนะแต่ว่าบุญประเภทนี้
โอ้ยได้แล้ว
เผ่าผู้ไทยเนี่ยนี้นะ
ไปเอาวายห้องน้ำค่อยลูกไปวัดมัดมันนะ
มีบุญบังไฟแล้วก็มีบังไฟประเภทนี้อีก็บ่เอาอีนะบังไฟโรงงานแบบบังไฟบริษัทนะ
นี่นี่นี่ เจาะห่าง
อันนี้บังไฟโหคิดปัญญาเพื่อเองสีมือของคอยนี่
ยัก เออเจาะห่างมัน
ตัวนี้ นี่บังงามๆนี่แหละทุกคนเลยนี่
เจาะ ตรงนี้เจาะรถ
ตัวนี้ห้องว่ามอนนี่
อ้าวคอยกับผ้านี้นะ
เจาะตรงนี้ผ้า
หนึ่งห้องว่าเย็นหนึ่งห้องว่าไล่
ผ้าเด็ก
อ้าว
ลุ้นนำกันทุกคนเดี๋ยววันที่สิบพอกันอยู่ห้างบังไฟเด้อคือเก้านี่
โบได้นะ เก้าแล้วนะ
มือนี้เป็นมือกาเกม ยังอีสองมือนะ มาไม่บ่เลยนะ
โอ้ว่าไม่นะ
ว้าเตอ
นัดมีแน่นแล้ว
มีบุญมีงานนี่คนไปหาเงินหาข้ามเสื้อกับมาทุกคนเด้อ
อัดแต่
มาแต่พูนนี่ก็เมืองสารวันพวกนี้ โอ้
เนี่ยนะปิ้นปิ้นเยอะเยอะเยอะ
ในมัดนี้มัดนี้
โอ้
โอ้มาลามจับกอง
แน่ๆนี่
เป็นมาไม่ได้เลย
มันนี่
เอาบายมาทักอีก
แน่ เอาวายว่ากูเยอะตีกี้เลยบาทนี้กาวกาวปล่อยขี้เลยยัด
กล่าวมา
ห่างมันก็ได้มัดเลยนะห่างมันไม่ได้มัดเลยทีแรก
ผสมขี้เลย ขี้เลยโหโหกล่าว
ห่างมันได้มัด
เออเออจะ
ยอดเจอ
ไปเลย
บอกคอยได้มาเบิ่งมัน
บาดจูดแล้วขึ้นแต่บ้างคโลคโลห่างก็ยังอยู่แต่
มาตัวนั้นนะ
เอาวายห้องน้ำก็ด้วย
ห่าง ก็ได้มันคืนนี่มันตกสู้อากาศแก้วหน้าไม่ห่าง
ไปเอาวายไปแช่ห้องน้ำนะ
พอดีคน
โอ้บังมันไปแล้วห่าง
เอาน้อยเดียวได้
อยู่ห้องน้ำ
ก็ยังใกล้เฉลยอยู่โยกเลยขึ้นแต่
แทะ
ห้อง
บัง
เลยนะ
ห้องน้ำห้องนี่เลย
แทะ
งูมันจะพีได้
แง่มันก็เอาไม้น้อยเนี่ยแง่มัน
นี่นี่นี่ใช่ไหมน้อยบังเลย หยุดเดี๋ยวซองบ้านมันบังตกพลอยมัน
อย่างนี้เนี่ยคอย
นี่นี่นี่บางบางร้อยเนี่ยบางนี้
ของมาร้านว่านะ
แสลงจะเฮ็ดได้แสลงเลยมีแต่
ร้อยรถตัวนี้
เล็ก
เล็กโตเฮ็ดแต่เจ้าทั้งหมดเลย
เล็กตัวเตะชนะเจ้าจนหมดเลยสองอันนี้เล็กแน่เดียวเลย
พอดีแล้วเสแรงขึ้นเอากล้องก็เสแรงขึ้นไปถ่ายเขาตอนมันจูดอยู่คน
เฮ้ยบางลาน
บ่ต่ำต่ำจะเจอเนี่ยมันบ่เตะ
จับ
โอ้ไทยต่ำชั่วโมงเดียวแล้ว ต่ำชั่วโมงเดียว
เอ็นดีสู้กับกากเลยโหละ
ญาติจะสู้กันไปสู้กันเพื่อนเออ
โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดโซ่จะซื้อนะ
เฮ็ดเอจะซื้อนะ
ว้ามั่นใจ
บอกท่านที่ถามแง่งบุญถ้ามันบุญแน่นนะโอ้ร้อย
เออแต่ว่าบุญสิแน่ๆนะมิ
เออ
บุญ ลาบุญมันคือแต่บ่
พระเจ้าไม่ได้บุญเองมันแง่งบุญเพ้อละ
เอาเอาเอาต่ำแนนเนาะ
เขาต่ำแน่นกันบุญแน่นนะเออ
ต่ำแนน
เดี๋ยวแล้วครับ
แนนคือบุญ
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างหลายคำแล้วทุกคนเลยรีวิวต้องไฟไปเรียบร้อย นะขอขอบคุณขอบใจผู้ที่ตามนะครับชมมาแต่ต้นจนจบไปก่อนคลิปนี้พี่น้องเลย ลุ้นนี้มืออื่นเด้อ มือจูดลงไฟวันที่ชีต